สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกุดนาแก้วที่รักทุกคน นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 นะครับ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่อง ตัวประกอบเฉพาะ นะครับสำหรับคลิปที่ 4 นี้นะครับก็จะพาพวกเรามาเรียนรู้ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบ นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไป เรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาดูเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนนับให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ นะครับ การเขียนจำนวนนับให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ นะครับก็คือหาจำนวนเฉพาะ มาคูณกันแล้วก็ให้ได้ จำนวนที่กำหนดให้นะครับมาดูตัวอย่างเลยนะครับ20นะครับ20อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้20นะครับต้องเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับต้องเป็นจำนวนเฉพาะ นะ ดูก่อนนะครับ มีอะไรบ้างลำดับแรกมีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้20นะครับคือ10คูณ10คูณ2 10คูณ2นะครับ10คูณ2ได้20นะครับแล้วก็มาพิจารณาว่า10ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ10แต่ว่า2นี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นะครับ2เป็นจำนวนเฉพาะนะครับแล้วก็หาว่า อะไรบ้างคูณกันแล้วได้10นะครับก็คือ5คูณ2 5คูณ2แยกออกมาแล้วกันนะ ก็จะได้5คูณ2ตัวนี้ก็ลงมา เหมือนเดิมเพราะว่า2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับ20แยกตัวประกอบได้คือ5คูณ2คูณ2นะครับ5คูณ2ได้10 10คูณ2ได้20นะครับ30ล่ะ30อะไรบ้างคูณกันได้30ครับ มี15คูณ2 6คูณ5นะครับ15คูณ2นะครับ15เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังครับ ยังนะครับ15เนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ ก็แยกอีกนะครับแยกว่าอะไรคูณกันแล้วได้15ก็คือ5คูณ3นะครับ5 3 15คูณด้วย2 นะครับ เพราะนั้น30แยกตัวประกอบได้คือ5คูณ3คูณ2นะครับ100ล่ะ100แยกตัวประกอบได้อย่างไร100นะครับวิธีง่ายๆนะครับวิธีง่ายก็คือ ตั้งหารนะครับตั้งหารตรงนี้เอา100 100ไว้ข้างในนะครับ หาจำนวนเฉพาะ นะครับมาหาร100นะครับหารไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือจำนวนเฉพาะ แล้วก็หยุดนะครับดูนะครับจะทำให้ดู200 100หารด้วย2นะครับ2อะไรได้10ก็คือ2 5 2 0ได้0นะครับได้50หารต่ออีกนะครับจำนวนเฉพาะนะครับมาหารต่ออีก และเอาแม่2หาร2 2 2เป็น4นะครับเหลือ1นะครับตรงนี้ เหลือ1 2อะไรได้10คือ2 5หารต่ออีก ไม่5 5 5 25นะครับ เพราะฉะนั้นเอาจำนวนเหล่านี้มาคูณกัน คูณกันนะครับคูณกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น100ก็ได้เท่ากับ ใหม่ที่ด้านล่างนะครับ100แยกตัวประกอบได้2คูณ2คูณ5คูณ5นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ50 50 50แยกตัวประกอบได้อย่างไรนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ50เอาแม่5หาร5 5 5 1เป็น5 5 0เอาแม่5 5 อะไรได้10ก็คือ5 2นะ5คูณ2ได้10นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับก็คูณเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น50นะครับแยกตัวประกอบได้ก็คือ5คูณ5คูณ2นะครับ เราก็มาตรวจสอบคำตอบดูว่าคูณกันแล้วต้องได้50นะครับ อันนี้5คูณ5ได้25นะครับ5คูณ5ได้25 25คูณ2เป็น50นะครับก็คือจำนวนเฉพาะที่เราแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราคูณ ทุกจำนวนนะครับก็จะได้เท่ากับผลลัพธ์ของตัวข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นการแยกตัวประกอบนะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับฝากนักเรียนไปทำความเข้าใจนะครับ ทำไมเราต้องเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบ นะครับเราจะเอาไปใช้ ในการหาหรม และก็หาคลน นะครับในคลิป ต่อๆไป นะครับหากเราไม่เข้าใจในเรื่องของการแยกตัวประกอบ นักเรียนก็จะ หาหรมและก็หาคลนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนสำหรับคลิปที่4นะครับในเรื่องของการแยกตัวประกอบ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ